นี่ครับดูครับ ใหญ่ เรียบร้อยครับ ไม้เดียวนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ สวัสดีนะตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ยามเย็นนะครับ หลังเลิกงานนะครับ ก็ จะพาท่านผู้ชมนะครับ ออกมาตกปลาช่อนนะครับ ตอนนี้ใกล้จะมืดแล้วครับ นี่ครับตะวันใกล้จะตกดินแล้วครับ นี่นะครับ ลักษณะหมายก็จะเป็นนะครับ หมาย แมคโครนะครับ เพิ่งมาลอกใหม่นะครับ ลอกได้ประมาณ 2-3 อาทิตย์แล้วนะครับ ก็เห็นน้าๆหลาย ๆ ท่านเข้ามาตกกันนะครับ เดี๋ยววันนี้มีโอกาสได้มาตกดูบ้าง โอเคครับ เดี๋ยวจะมืดก่อน ไปลุยกันเลยครับ เรียบร้อยครับ ไม้เดียวเลยครับตรงนี้ นี่ครับ เต็มคอแล้วครับโอ้โหส่งนานด้วย เดี๋ยวมาดูกันนะครับ โอ้ย ส่งนานครับ ตัวนี้ก็กัดกบยางนะครับ นี่ครับ กบยางนะครับ ไอ้บู้ครับตัวนี้ นี่ครับลักษณะหมายสวยๆเลยนะครับ ตีไปไม้เดียวเลยครับตรงนี้ นี่ครับ กบยางไอ้บู้ครับ สุดยอดมากครับ นี่ครับใส่ปลา โอเคครับ กัดแล้วครับ กัดแล้วครับ นี่ครับ อยู่ครับ ใหญ่ครับ กัดแล้วครับ โอ้ ใหญ่ครับตัวนี้ กัดกบยางนะครับ ไอ้บู้ครับ โอ้โห ใสสวยเลยครับตัวนี้ นี่นะครับ ยามเย็นแล้วครับวันนี้ เต็มคำครับตัวนี้ ส่งเนียนๆเลยครับ นี่ครับ เดี๋ยวมาดูปลากันครับ หมายตรงนี้ยังไม่เคยเข้ามานะครับ นี่ครับ กัดลงคอไปเลยครับ ดูครับ นี่นะครับ กัด โอ้โหครับ ไซส์เบียดเบียดโลครับตัวนี้ นี่นะครับ กัดกบยางไอ้บู้นะครับ ลงคอไปเลยครับ นี่ครับ ไซส์ดีเลยครับตัวนี้ นี่ครับ ดูลักษณะหมายนะครับ ก็สุดยอดมากครับ วันนี้มาตกปลาก็ตอนเย็นแล้วนะครับ โอเคครับ แต้มสองครับ สุดยอดครับ